เสียงเครื่องยนต์ดีเซล V46-5M กำลัง 690 แรงม้าติดตั้งใหม่ในห้องเครื่องของ T-55 AM 1 รุ่นต้นปี 2025 ดังกึกก้องเมื่อหมายเลย AM 125 เคลื่อนตัวออกจากสนามฝึกยุทธของกองทัพที่ยุโรปตะวันออก พลังกำลังที่มากขึ้นช่วยชดเชยน้ำหนักเกราะโมดูลา CONTACT 5 และเพิ่มแรงขับให้รถถังอายุเกือบ 70 ปีคันนี้กลับมามีชีวิตในแบบที่หลายคนไม่เคยคาดคิดมาก่อน ระบบ Fire Control Volna ได้รับการติดตั้งแบบเต็มพิกัดประกอบด้วยกล่องเลเซอร์ KTD 2 หรือ KTD 1 พร้อมกล้อง 1K13-2 และคอมพิวเตอร์คำนวณแก้ความเร็วลม Swift Fall ระบบนี้ทำให้สามารถยิงกระสุน Bastion เลเซอร์นำวิถีได้แม้ว่าจะยังใช้ปืน 100 มิลลิเมตร D10T2S แบบ manual แต่ผู้บังคับการสามารถลากกรอบเป้าและยิงแม่นในระยะกว่า 4 กิโลเมตร รวมถึงกระสุน APF SDS รุ่นใหม่ 3BM20 ความเร็วปากลำกล้อง 1,450 เมตร วินาที เกราะ BDD เพิ่มกำลังป้องกันเป็นเกราะหนาเกินกว่า 380 มิลลิเมตร RHA และแก้มป้อมติด KONTAKT 5 ERA อีก 2 ตันจึงทนต่อกระสุนเจาะฮีทระดับต้นของรถถัง NATO ได้ในระดับหนึ่งโครงด้านข้างติดสอกิต่อรักษาระยะห่างกับเกราะขนาเพื่อลดแรงสะเทือนและความเสียหายจากซากทุ่นดิน การเคลื่อนไหวแม้พื้นฐานดูเก่าแต่แรงกว่าเดิม T55 AM ชุด V46-5M พร้อมเกียร์ใหม่และระบบกันสะบัดปรับปรุงช่วยให้เคลื่อนที่0-45 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 9 วินาทีและยังสามารถไต่ระดับชัน 30 องศาหรือข้ามคูน้ำ 2.7 เมตร ได้พลิ้วกว่าเดิมน้ำหนักราว 40-42 ตันแม้น้อยกว่ารถระดับ MBT สมัยใหม่แต่ชิ้นส่วนอะไหล่ยังหาได้ง่าย และมีความทนทานซ่อมไวในพื้นที่ห่างไกล ระบบป้องกันใหม่เพิ่มลั่นสัญญาณเตือนเลเซอร์ WPL1 บ๊อบปราว่า พร้อมระบบ Soft Kill Smoke Grenade ทำหน้าที่หลอกเลเซอร์และ ATGM ได้ระดับหนึ่งห้องนักบิน และพลยิงติดกล้องกลางคืน TSHSM 32 PV ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจตอนพระจันทร์เต็มดวงได้ ปืนกลโคช 12.7 มิลลิเมตร DS ติดตั้งใกล้ประตูใช้ต่อกรอากาศเยื้องตัวรถอย่างมีมาตรฐาน ภายในป้อมแคบเหมือนเดิมแต่ปรับจูนใหม่ ทั้งนั่งสบายและมีระบบแอร์เสริมเพิ่มความสูญเสียและฝุ่น มียุทธศาสตร์ข่าวสารมากขึ้นผ่านวิทยุอาเซต-173/173P และระบบสื่อสารรุ่นใหม่ช่วยให้แก้ไขสถานการณ์ต่อเป้าหมายได้เร็วขึ้น และสามารถยิงต่อเนื่องตามลำดับกรอบที่ผู้บังคับการกำหนดผ่านคอมในป้อม เมื่อสื่อเปิดคลิปทดลองยิงกลางคืน จุดเป้าหมายที่ระยะ 3 กิโลเมตร เห็นชัดกล้อง IR ยิงเร็วและกระสุนบัสชั่นตอบสนองได้ภายใน 1.2 วินาทีชุมชนแท้งช็อตและอาแท้งต่างพูดตรงกันว่า มากกว่า มันยังคุ้มมากในเขตชนบทหรือประเทศทุนจำกัด ด้านความเชื่อมั่นใช้งานจริงรายงาน War Thunder Wiki ระบุว่ารถถังรุ่นนี้ถือว่าเป็น All Rounder ที่ทรงประสิทธิภาพทั้งกลางวันกลางคืน ความเร็วป้องกันการแพร่หลายอะไหล่และรองรับอัปเกรดต่อได้เรื่อยๆ ในบริบทของไทยความงามของ T55 AM ปี 2025 คือแนวทางยกระดับ VTC หรือ Shadow Elephant ให้เกราะแพงกว่าแต่อัปเกรดครบเช่นใส่กล้องกลางคืนระบบเลเซอร์ ATGM เพิ่มเกราะ ERA และติด LWS ใช้แพลตฟอร์มเก่าที่ยังใช้งานได้และขยายงานฝึก อื่นกว่าต้องพึ่ง MBT รุ่นใหม่ทันที แม้10ชิ้นเก่าก็ยังกระชากชัยชนะได้ในสนามยุทธ ทันสมัยไม่แพ้ใคร พร้อมเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์พล่ามภายใต้แสงเย็น นี่จึงไม่ใช่แค่รถถังเก่า กลับคือตำนานที่กลับมาเตะสมรภูมิยุคใหม่ T-55 AM ปี 2025 จึงเป็นบทพิสูจน์ว่าแพลตฟอร์มเกษียณสามารถรีแบรนด์เป็นรถถังยุคไฮบริดได้เต็มตัว มีทั้งงบต่ำอะไหล่ใช้ง่ายทรงประสิทธิภาพ และพร้อมต่อยอดในสนามจริง หากไทยสนใจ